รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงประจำวันเสาร์ที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบครับผมวิบูลย์ รัตนจรครับสวัสดีครับ
ดิฉันซี่ฉัตรปวีตรีชัชวันวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อาม
สวัสดีครับคุณซีฉัตรปวีครับวันนี้เอ่อเริ่มต้นเดือนพฤษภาคมแล้วเนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เดือนที่ห้าแล้วก็น้องๆที่ปิดเทอมอีกไม่กี่วันเปิดเทอมแล้วนะ
ค่ะ
ครับผมน้องต้นไม้ที่เขาเข้าเรียนยังฮะ
ยังค่ะ แต่ว่า coming so soon เหมือนกันนะคะสำหรับการเรียน ที่สำคัญค่ะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ มีเรื่องที่สนุกสนานและก็น่าสนใจมากมายนะคะสิขอเริ่มต้นเล่าเรื่องนี้ก่อนเลยสำหรับคนที่พลาดมหกรรมคอนเสิร์ต Love is in the Air คือผ่านไปแล้ว
คืออย่างที่สัญญาไว้เมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับเราบอกว่าเอ้ยเราเราไม่ทันยิงรายการเรา on air ประมาณเที่ยงคืนคอนเสิร์ตจบก็ประมาณห้าทุ่มแล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อย่างที่คุณซีบอกคือจะทำตามสัญญา
อืม ใช่แล้วค่ะ
จะเก็บตกควันหลงต่างๆสำหรับมหกรรมคอนเสิร์ต Love is in the Air Channel three Charity Concert ครบรอบสี่สิบเจ็ดปีของช่องสามนะครับ
ฉลองครบสี่สิบเจ็ด ใช่แล้วคราวนี้จัดหนักนะคะ จัดเต็มกันไปเลย สอง รอบ เพราะนอกจากช่อง สาม จะเน้นเอาใจแฟนคลับสุดๆนะคะขนเอาศิลปินดารานักแสดงทั้งช่องมาเลย ยังมีโชว์สุดพิเศษมาให้รับชมที่นี่ที่เดียวด้วย
คืออันนี้ทุกคนได้เห็นแล้วในเทปบันทึกภาพคอนเสิร์ตแต่ในมุมมองของพวกเราวันนั้นเนี่ยเราจะมีเก็บภาพบรรยากาศต่างๆที่เรียกว่าเป็นเก็บตกควันหลงให้คุณผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
มอบความสุขกันไปแบบจัดเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม กับ Love is in the Air Channel three Charity Concert ส่วนบรรยากาศหน้างานก็คึกคักไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะมีกิจกรรมบูธต่างๆจากทางช่อง สาม ที่น่าสนใจมากมายเลยล่ะค่ะ รวมถึงอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจมากๆนะคะ นั่นก็คือบูธของรายการรีวิวบันเทิงค่ะ เพราะว่าบูธของเรานะคะมีทั้งเกมและกิจกรรมพร้อมของแจกของแถมมากมายมาภายในบูธเดียวที่ต้องบอกเลยว่าเข้ามาในบูธนี้สนุกครบอย่างแน่นอนค่ะ
วันนี้มาเชียร์ เอ็ม เค ค่ะ หมากกับพิมค่ะ
มาให้กำลังใจนภัสค่ะ แล้วก็ทุกคน
ก็มาเชียร์พี่อินดี้อินทัศน์ค่ะ
มาริโอค่ะ
มาเชียร์น้องบอยปกรณ์ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่แต้วนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานพี่เสมอ รักพี่แต้วมากๆนะคะ
เรียกได้ว่างานนี้นะคะ มองไปทางไหนทางไหนก็เจอแต่เหล่าบรรดาแฟนคลับของทางช่องสามตัวจริง มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รวมไปถึงคนพิเศษคนนี้ค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ของหนุ่มหมากปริญที่เราแอบไปถามอาจารย์มานะคะ อาจารย์บอกว่าเขามาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งแรก และเดินทางมาจากจังหวัดลำปางกันด้วยอ่ะเราไปฟังกันดีกว่าว่าอาจารย์จะพูดอะไรถึงหนุ่มหมากกันบ้าง
หมากตอนสมัยเรียนนะครับเป็นนักกีฬาที่ค่อนข้างจะขยันนะครับ เวลากลับลำปางทุกครั้งก็จะมาเยี่ยมครอบครัวแล้วก็มาเยี่ยมน้องๆที่เล่นกีฬานะครับ ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสดีๆ ให้เราได้มากันทั้งครอบครัวนะครับ มาเชียร์พี่หมากในวันนี้ครับ
ค่ะ พวกเรานะคะก็เป็น เอฟ ซี ณเดชน์นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องในทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข พวกเราก็จะอยู่กับน้องตลอดไปค่ะ
ครบ สี่สิบเจ็ด ปีช่อง สาม นะคะ พวกเราชาวจิรานีขออวยพรให้ช่อง สาม อยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานตราบนานเท่านานเลยนะคะ
ปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่กับการรวมตัวครั้งสำคัญของพระนางของทางช่องสามบนเวทีมากที่สุด และในปีนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปติดปีกความสนุกความประทับใจไปกับเหล่าศิลปินดาราที่คุณชื่นชอบกว่า สองร้อย ชีวิต เรียกได้ว่ามากันยกช่องเลยล่ะค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คอนเสิร์ตในครั้งนี้ยังมีความพิเศษอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคแสงสีเสียง เพื่อความสนุกตื่นตาตื่นใจพร้อมโชว์สุดพิเศษที่เรียกได้ว่าประทับใจไม่รู้ลืมเลยล่ะค่ะ ส่วนทางด้านพระนางคู่จิ้นคู่ฟินของทางช่องสามเขาก็ออกมาโชว์น่ารักน่ารักกันหลายต่อหลายคู่ ทำเอาแฟนคลับแต่ละบ้านกรี๊ดกันสนั่นเลยทีเดียว เพราะนอกจากเขาจะเตรียมเพลงสุดฮิตที่ทุกคนร้องตามกันได้แล้ว พวกเขายังนำเพลงเหล่านั้นมาทำโชว์เพื่อให้ทุกคนได้เพิ่มความสนุกอีกด้วยล่ะค่ะ และนี่เรียกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราเก็บตกมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เอาเป็นว่าปีหน้าเรากลับมาฟินมาจิ้นกันใหม่นะคะ
ทำไมนะทำไม
ไม่ได้ไปไงเสียดายหนูอยากขึ้นเวทีมากเลย
เห็นเขาตามไอ้คุณซีอยู่ไหนจะขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยหน่อย
เห็นเขาใช้หนูไปกวาดพื้นอยู่หลังเวที
ใช่เขาบอกว่าในรอบ
หนูเลยบอกคิวหนูไม่ว่าง <laughs> กวาดพื้นบ้านอยู่
มาเรื่องนี้ดีกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณพาไปดู Meet and Greet ของเด่นคุณวันนี้ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมไป
ค่ะ
Meet and Greet เรื่องนี้ครับ
ค่ะ
เป็นละครเลยนะครับนี้เป็นละครเรื่องที่นี่มีรัก
ค่ะ อ๋อแสดงว่านักแสดงมาครบเลย
นะครับ มาครบมีเพื่อนธนินแล้วก็ซีน ภัทรากรออกออกเสียงยากแต่เล่นเก่งนะครับเพื่อนแล้วก็ซีนเนี่ยเป็นพระเอกแล้วก็นางเอกจากละครที่นี่มีรัก
อ่า ค่ะ อืม
เขาตั้งใจมากแล้วก็ทาง F สาม Meet and Greet เนี่ยนำแฟนคลับผู้โชคดีสี่ท่านเท่านั้นที่ไปร่วมกิจกรรมแบบใกล้ชิดคนที่เสียใจไม่ได้มีโอกาสได้ไปร่วมเราขอจัดช่วงนี้ให้มีโอกาสได้ร่วม Meet and Greet ร่วมกันครับ
โอ้ยสนุกมาก
สนุกมากค่ะบรรยากาศวันนี้สนุกมาก
ใช่มีแฟนคลับมาแล้วเราก็มีเซอร์ไพรส์ให้เขา
ใช่ก็คือมีเซอร์ไพรส์ร้องเพลงค่ะ พี่เพื่อนก็เล่นกีตาร์หนูก็เล่นอูคูเลเล่โอ้ยดีใจมากค่ะดีใจมาก
ร้องเพลงเล่นกีตาร์ใช่ ดีใจครับเขาก็มาจอยกันสนุกกันกับพวกเราก็พวกเราก็สนุกด้วยเนาะมา
สนุก ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฉันจะยืนไม่ห่าง
กลับมาอีกครั้งแล้วล่ะค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆของทางนิตยสาร เอฟ สาม ที่งานนี้นะคะได้สองพระนางจากละครเรื่องที่นี่มีรักอย่างเพื่อนคณินและซีนภัทราพรมาร่วมกิจกรรม เอฟ สาม Meet and Greet ที่นี่มีรัก งานนี้นะคะสี่แฟนคลับผู้โชคดีค่ะได้ร่วมทำกิจกรรมสุด Exclusive และร่วมพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับสองพระนางรวมไปถึงยังได้รับประทานอาหารมื้อพิเศษกันด้วยล่ะค่ะ ปิดท้ายกิจกรรมด้วยการร้องเพลงด้วยเสียงเพราะๆของซีนภัทราพรและเล่นกีตาร์ของเพื่อนคณินที่งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าหาดูได้ยากมากๆงานนี้แฟนคลับผู้โชคดีที่ได้รับความสุขกลับบ้านกันไปแบบจัดเต็มทุกคนบอกเลยค่ะว่าฟินเวอร์
ที่ตรงนี้ยังมีรักให้เธอเสมอ
ค่ะ เป็นอะไรที่กันเองดู แล้วก็สนุกด้วยค่ะ สนุกมาก แล้วก็เราไม่เคยได้ใกล้ชิดน้องขนาดนี้ได้ฟังไม่เคยเห็นเขาเล่นกีตาร์เลย
เอ่อรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากนะคะที่เขาเล่นดนตรีให้พวกเราฟังอ่ะจริงๆเขาไม่ได้มีเวลามากขนาดนี้เนาะรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ส่วนใครที่พลาดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าทางนิตยสาร เอฟ สาม ยังมีกิจกรรมสุดฟินแบบ Exclusive แบบนี้มาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันอย่างแน่นอนค่ะยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
เป็นเธอ ลงไป ที่ตรงนี้มีอ้อมแขน
จะมีความเข้มข้นเข้ามามีดราม่ามี
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตของเมษาก็เริ่มแบบมีผู้ชายคนนึงเข้ามาค่ะคุณวาคินแล้วเราก็เริ่มกุ๊กกิ๊กกับนายธันวาแล้วสรุปก็ต้องมาดูว่าเมษาจะเลือกอะไรระหว่างความรักหรือว่าจะเลือกเงิน
อืม ครับก็ฝากติดตามละครที่นี่มีรักนะครับทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสหนึ่งทุ่มห้านาทีครับ
ค่ะ แล้วก็วันศุกร์หกโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ
เธอนั้นยังมีฉันอยู่
ติดตามละครเย็นเรื่องนี้นะที่นี่มีรักผมชอบพระเอกคนนี้เพื่อนคณินผมว่าเขาตั้งใจมากๆแล้วก็ความตั้งใจของเขาให้คุณผู้ชมได้พิสูจน์ด้วยตัวเองละครเรื่องที่นี่มีรักทุกเย็นทางช่องสามน่าสนใจมากๆครับ
อืม ค่ะ อ่ะไปติดตามชมฝีไม้ลายมือเขาได้นะคะ หลังจากที่หลายคนไม่ได้ไป
ครับ
Meet and Greet แต่ไว้ครั้งหน้านะคะที่จะมีจัดอีกก็
อันนี้อิ่มไหมอิ่มก็อิ่มพอสมควรนะนะครับใครมี Meet and Greet เราก็จะตามไปให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้ชั่วโมงที่ผ่านมาในรอบสัปดาห์มีโอกาสได้ร่วมกัน Meet and Greet ด้วยส่วนใครที่อยาก
ใช่รอชมดีกว่า ได้อัปเดต กัน ค่ะ
Meet and Greet กับคุณสีช่วงหน้าเลยครับไม่ต้องรอเสียเวลานานสักครู่หลังโฆษณาครับ
อืม
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power ศูนย์การค้าเมกาบางนา สนับสนุนโดยน้ำส้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมเนื้อส้มตราสิริชินจุ๊บจุ๊บ โซดาลีโอ
กลับเข้ามาในช่วง Meet and Greet กับคุณซีฉัตรปวีกับเรื่องราวของ ไอ ที ครับ
นี่พี่อาร์มพูดเป็นเล่นนะ จะบอกนะต่อไปนะ จะชวนคุณผู้ชมที่กำลังนั่งดูอยู่ ไม่รู้ดูร้อยหกสิบแปดกันมาตั้งแต่วัยกระเตาะของซีนะ จะได้ออกไปเล่นแกจงแกเจ็ตกัน
เขาจะทำจริงจะทำ Meet and Greet จริงๆ
อยากทำแต่ว่าไม่ได้แบบ
ครับผม
อุ้ยไม่ได้เหมือนดาราแฟนคลับอะไร
เอ้ยคุณบีคุณมีแฟนคลับผมไปหลายที่ก็เป็นแฟนคลับคุณซี
ถ้าอย่างนั้นซีต้องจัดออกมา
อะไรอย่างเงี้ย
featuring เล่น gadget กันกับซีบ้างนะ
ลองดูมีมีบอกได้เลยผมว่าคนดูก็จะยินดีมาครับ
เอาไหม อ่างั้นต้องมาคุยกันกับซีนะคะ add ไลน์ซีนะคะ at lowtech ต้องใส่ตัว at ด้วยนะ
อ่ะขึ้นขึ้นสักนิดหนึ่งอ่า
ตอบซีมาว่าอยาก meet and greet กับซีเรื่องอะไร แต่ว่าส่วนใหญ่ซีอยากจะชวนออกมาเล่นของกันอย่างเช่นมีโดรนมาอวดของเทคโนโลยีอะไรกัน แล้วจะได้ถ่ายทำมาออก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
จริงๆเนี่ย มีคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วเขาดูว่าเราสองคนบอกว่าประกาศบอกว่าถ้าเกิดใครมีอะไรดีๆเนี่ยให้ส่งเข้ามา มีคนส่งเข้ามากับรายการของเราด้วย แต่ว่าก่อนที่จะไปดูสกู๊ปพิเศษนั้นซีอยากจะพาทุกคนไปดู IT Fever กันจ้ะ เรียกก็เป็นกระแสทั่วโลกเลยค่ะ เมื่อหันมาเล่น Face App Application เนี้ยทำให้เราเด็กลงแก่ขึ้นเปลี่ยนเพศ เสร็จแล้วนำมาโชว์ผ่านโลกโซเชียล เมื่อดาราหลายคนเริ่มเล่นแล้วเนี่ย โอ้ กระแสแอปนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ดังขึ้นชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียว คนหันมาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำเอายอดดาวน์โหลดทั่วโลกพุ่งขึ้นถึง เจ็ด แสนครั้งต่อวันนะคะ หลังจากนั้นไม่นานผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยออกมาเตือนค่ะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอปนี้เสี่ยงต่อการถูกนำข้อมูลส่วนตัวเราไปใช้อีกแล้วอะเพราะว่าไม่มีการระบุชัดเจนว่าจะเอาข้อมูลคุณไปทำอะไรบ้าง คุณลองนึกดูดิ วันหนึ่งมีภาพส่งเข้ามาไม่รู้ตั้งกี่แสนกี่ล้านภาพ แถมหลายคนยังโพสต์ภาพเหล่านี้ลงโซเชียล เชื่อมโยงข้อมูลระบุตัวตนเราเซ็ตซับล่าสุดที่ผู้พัฒนาได้ทราบปัญหา และก็ออกมาขอโทษแล้วค่ะ บอกว่าไม่มีอะไรจริงๆต่อมาใครที่อยากเห็นไอรอนแมนตัวจริงสิบอกเลยว่าเราใกล้เข้าสู่ความเป็นจริงขึ้นทุกทีแล้วล่ะค่ะ นักประดิษฐ์ชาวอังกฤษได้คิดค้นชุดที่ทำให้คนใส่แล้วบินได้เหมือนชุดไอรอนแมนละสิ ชุดนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่นขนาดจิ๋วทั้งหมด หก ตัวค่ะนำมาติดกับชุด Exoskeleton ที่ออกแบบมาอย่างเป็นพิเศษ บินขึ้นบินลงแนวดิ่งได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ เวลาบินเขาต้องสวมหมวกกันน็อกที่มาพร้อมกับจอ เอช ยู ดี ของเขาสามารถดูข้อมูลได้ว่าเหลือเชื้อเพลิงบินได้นานอีกแค่ไหน ส่วนการใช้งานตอนนี้สามารถบินได้ต่อเนื่องแค่ สิบ นาทีเองค่ะ พอๆกับโดรนบ้านเราเลยเนอะยังต้องพัฒนาต่ออีกเยอะเลย ต่อมานี่คือตัวต่อรูปแบบใหม่ที่จะมาโค่นตัวต่อเลโก้ เออโค่นได้โค่นไม่ได้ว่ากันอีกทีค่ะคุณผู้ชม นี่คือ Pixio ตัวต่อแบบใหม่ เขาฝังแม่เหล็กไว้ข้างในจ้าทำให้เราสามารถสร้างรูปทรงสามมิติต่างๆในสไตล์ Pixel Art ได้ ไม่เหมือนกับเลโก้นะ คือต้องมานั่งคำนวณว่าเฮ้ยเฮ้ยบล็อกนี้จะต่อกับบล็อกนั้นได้เปล่าด้วยบล็อกที่มีขนาดเดียวกันเท่ากันหมดทำให้เราต่อและถอดประกอบได้ง่ายขึ้นจ้ะ ส่วนใครที่ต่อยังไม่รู้ว่าต่อเป็นตัวอะไรดีเขาก็มีคู่มือมาด้วยนะคะ บอกรายละเอียดให้เราว่าต้องต่อยังไงสีไหนกี่ชิ้น นอกจากนั้นในอนาคตเขาก็วางแผนที่จะออกแอปพลิเคชันที่มีแบบแปลนการต่อในความยากและระดับให้โหลดไปใช้ดู เอาให้สะใจกันมันเลย <laughs>
นั่นคือเรื่องราวของไอทีที่เกิดขึ้นประจำสัปดาห์นี้อ่าและที่เมื่อกี้บอกไว้ใครส่งมาส่งเรื่องอะไรครับ
ใช่แล้วค่ะ พี่ยามซีไปต่างประเทศงาน ซี อี เอส มาซีบอกพี่ยามว่าซีไปเจอตัวหนึ่งเจ๋งมากเป็นถังขยะที่พี่อาร์มเทเศษอาหารของพี่อาร์มทั้งหมดเนี่ยลงไปทุกคนในบ้านเทเทเทลงไป ถังขยะตัวนี้เนี่ยมันจะใช้เวลาในการย่อยแป๊บนึงเสร็จแล้วมันจะถุยออกมาเป็นปุ๋ย ปุ๋ยใส่ต้นไม้
กลายเป็นปุ๋ยเออเก่งเนาะ
เจ๋งมากๆแล้วนวัตกรรมนี้มีคนไทยที่ดูร้อยหกสิบแปดอยู่โทรมาหาซีค่ะบอกว่าเขาขายค่ะ
คือเขาเป็นคนคิดเป็นคนทำ
เขาไม่ได้เป็นคนคิดอะแต่เหมือนเขานำเข้ามาแล้วเขาบอกว่าซีลองรีวิวดูหน่อยได้ไหมยังไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่ว่า
ครับ อ๋อ ครับ
พวกร้านอาหารที่มันต้องใช้เศษอาหารแบบนี้เยอะๆแล้วบางที
มันจะได้เป็นปุ๋ยสำเร็จเลย
กลายออกมาเป็นปุ๋ยสำเร็จเลย
ดูดูเลยดีกว่าดูเลยครับ
ไปดูไปดูค่ะไปดูรีวิวจากซีกันค่ะ คุณผู้ชมจ๋าปัญหาขยะเนี่ยเป็นปัญหาที่เจอกันทั่วโลกเลยนะคะกำจัดยังไงก็ไม่ทันคนทิ้งค่ะเชื่อไหมคะประเทศไทยเนี่ยคนทิ้งเพิ่มขึ้นทุกปีโดยเฉพาะเศษขยะที่เป็นอาหารเราเนี่ยแหละทำให้เกิดปัญหาสภาพแวดล้อมตามมาค่ะหลายค่ายเริ่มผลิตเทคโนโลยีที่จับกระแสรักโลกผลิตแกดเจิตตอบโจทย์การแก้ปัญหาขยะอย่างในงาน ซี อี เอส สองพันสิบเจ็ด ก็มีเอาไปโชว์ตัวหนึ่งนะคะที่คนให้ความสำคัญกันเยอะ มาก ล่าสุดซียังไปตื่นเต้นกับเขาเลยนะคะ นั่นคือแบรนด์ของ Whirlpool แต่ยังไม่เข้ามาทำในประเทศไทยค่ะ นี่คือถังขยะในการเปลี่ยนเศษอาหารที่ทานเหลือในบ้านให้กลายเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้นี่แหละ ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเศษอาหารของคุณจะอะไรก็ตามที่คุณกินเหลือเทลงไปเทลงไป มันจะช่วยลดปริมาณขยะเศษอาหารได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ แต่ล่าสุดค่ะมีคนนอนดึกนะคะที่ทำนวัตกรรมมาส่งข่าวเข้ามาหาซีค่ะ บอกว่ามีเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งค่ะ มีชื่อว่า Oaklin Composter เป็นนวัตกรรมล่าสุดค่ะ ตัวนี้ย่อส่วนให้เหลือขนาดกระทัดรัดสำหรับใช้งานในบ้านแต่ยังไงก็ตามแต่เทคโนโลยีของเขาน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเป็นถังขยะที่มีขายจริงแล้วในประเทศไทยค่ะ เขาใช้เทคโนโลยีทางธรรมชาติมารวมกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค่ะ เหมือนกับถังเลี้ยงจุลินทรีย์ธรรมชาตินะคะร่วมกับความร้อน แปดสิบ องศาเซลเซียสจะมาช่วยเร่งกระบวนการย่อยสลายเศษอาหารให้เร็วยิ่งขึ้น กลายเป็นปุ๋ยใช้งานได้ทันใจ วิธีการใช้งานไม่ยากเลยค่ะ มองให้มันเป็นถังขยะค่ะที่เสียบปลั๊กมันก็คือเหมือนกับมีจุลินทรีย์จำนวนมากที่หน้าตาเหมือนกับปุ๋ย ทีนี้เวลาคุณกินอะไรหมดแล้วอย่างเช่นแกงหมดเทมันลงไปเลยทั้งอันของที่ไม่สามารถลงไปย่อยได้เนี่ยเขาแปะไว้อยู่บนเครื่องอยู่แล้วค่ะว่าอะไรไม่ได้บ้างใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันจะมีหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่มากับเครื่องอยู่แล้วเทลงไปก่อน ค่อยๆเติมน้ำตามลงไปนะคะ จุลินทรีย์ก็จะเติบโตหลังจากนั้นก็เทเทเทเศษอาหารไปได้หมดเลยนะคะเทได้มากสูงสุดถึง ห้า กิโลกรัมต่อวัน ที่สะดวกคือทำในระบบปิดสะอาดปลอดภัยไม่เหม็นนะคะไม่มีกลิ่นรบกวน
ถ้าพูดถึงในมองในมุมมองของการกำจัดขยะ จริงๆแล้วเขากำจัดขยะได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะขยะมันหายไปหมดเลย เครื่องนี้เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์กระบวนการที่ใช้ย่อยในเครื่องเป็นการใช้จุลินทรีย์เป็นการย่อยแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่ได้มีการไม่ได้มีสารเคมีใดๆเลยขยะที่เป็นขยะเศษอาหารมันจะส่งกลิ่นเหม็น แต่เมื่อพอใส่เข้าไปในเครื่องนี้เขาก็กำจัดไปโดยปริยาย
ด้านในเครื่องมีช้อนที่ตักปุ๋ยออกมาได้นะคะทำให้ไม่เลอะมือค่ะ แค่คุณเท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 นะคะ แล้วก็รอแค่ประมาณไม่เกินหนึ่งวันก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์เข้มข้นไปใส่ต้นไม้ในสวนค่ะ อย่าใส่ปุ๋ยอันนี้เยอะจนเกินไปเพราะปุ๋ยค่อนข้างเค็มค่ะ ก็มองว่าถังขยะตัวนี้มันเหมือนกับเป็นแรงจูงใจให้คนเนี่ยหันมาปลูกต้นไม้ในบ้านมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเรามีปุ๋ยทำปุ๋ยไว้ใช้เองได้อย่างนี้ ประหยัดค่าผักประหยัดค่าปุ๋ยกันไปได้อีกเยอะเลยแถมมั่นใจได้เลยว่าออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ขยะเศษอาหารในบ้านเรามันจะกลายมาเป็นปุ๋ยทันทีนะคะ มันก็จะไม่กวนใจเรา เครื่องนี้มันทำงานตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมีเศษอาหารอะไรก็โยนโยนโยนเข้าไปนะคะ เป็นอีกหนึ่ง gadget ใช้งานที่น่าจับตามองของปี สองพันสิบเจ็ด ซีสนับสนุนเทคโนโลยีนี้เลยก็ว่าได้ แต่จะยิ่งสนับสนุนถ้าวันหนึ่งมีคนไทยลุกขึ้นมาทำเทคโนโลยีนี้ นะคะ
ที่น่าสนใจก็คือนวัตกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้
น่าสนใจ
อยากจะเชิญชวนคนไทยให้แบบช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ค่ะ
ผมว่าจะเป็นประโยชน์มันต้องอินเทรนด์ในยุคนี้ต้องเป็นแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
โอเค ก็เดี๋ยวไว้จะมีตัวใหม่ๆนะคะที่จะรีวิวรวมไปถึงน้องๆที่เป็นสตาร์ทอัพนะคะ ตอนนี้ก็ช่องทาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในช่วง ซี อิท เนี่ยซีอยากจะเปิดโอกาสนะคะให้น้องๆเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันนะคะให้เห็นแนวคิด business แต่ขอให้เป็น business ที่ทำได้จริงๆในวิถีสตาร์ทอัพที่น่าสนใจจ้ะ
ครับผมในช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายกับเรื่องราวของ Star Network สักครู่ครับ
สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์
กลับมาอีกครั้งสำหรับกิจกรรม Idol Market Net Idol ถล่มเมืองที่ครั้งนี้เรา วี เจ จาก Now เอฟ ซี พาแฟนๆ ไปบุกตลาดนัดรถไฟรัชดา แหล่งรวมสินค้าคลาสสิกที่เหล่าฮิปสเตอร์ชื่นชอบ พร้อมชิมชมช็อปไปกับร้านเด็ดร้านดังมากมาย นอกจากนั้นยังมีเวทีการแสดงดนตรีและบูธกิจกรรมของแจกของแถมอีกมากมาย ผู้สนใจสามารถร่วมกิจกรรม Idol Market Net Idol ถล่มเมืองได้อีกครั้ง ติดตามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท นาว เอฟ ซี ดอท คอม ค่ะ สถานีวิทยุครอบครัวข่าวร่วมกับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน จัดกิจกรรมภายใต้ชื่อร้อยหกกลางแปลง แจกตั๋วชมภาพยนตร์ให้กับผู้ฟังได้เข้าร่วมชมภาพยนตร์เรื่อง Thailand Only เมืองไทยอะไรก็ได้ โดยภายในงานมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย ณ โรงภาพยนตร์เอสพลานาดรัชดา คุณต๊อดปิติภิรมย์ภักดีและผองเพื่อนรวมตัวกันสร้างสรรค์งาน Shock the G-Shock ขึ้นมา เรียกได้ว่าเอาใจเหล่า G-Shock Collector ตัวจริงไปแบบสุดๆ เพราะนอกจากจะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ยังมีเพลงเพราะๆจากเหล่าศิลปินมามอบความสุขให้ผู้ที่ร่วมงานอีกด้วย บริษัท Interpharma บริษัทผู้นำทางด้านโภชนาเภสัชและรวมเภสัชกร เทคนิคการแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสารอาหารและโภชนาบำบัด จัดประชุมวิชาการนานาชาติ Interpharma International Congress โดยภายในงานได้รับเกียรติจากแพทย์ทั่วทุกมุมโลกมาลงทะเบียนเข้าประชุมกว่า ห้าร้อย คน ซึ่งไฮไลท์ในการประชุมในครั้งนี้คือ Global Trend on Aesthetic and Anti-Aging แนวโน้มการแพทย์ล่าสุดของโลกในเรื่องการชะลอวัยและความงาม ณ โรงแรม อินเตอร์คอนติเนนตัล ถนนเพลินจิตเมื่อวันก่อนที่ผ่านมา
กลับเข้าสู่ร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงช่วงสุดท้ายของเรานี้นะคะ เป็นช่วงของ Star Network
เรื่องราวของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์สัปดาห์นี้อะไรคิดครับ
Star Network สัปดาห์นี้เจ๊ขอพาแฟนคลับช่อง สาม ทุกคนมาเกาะติดกระแสฮิตฮอตของละครเรื่อง The Cupid บริษัทรักอุตลุดกันค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าออกอากาศมาให้ทุกคนได้รับชมกันไปแล้วหลายตอน และเรียกว่ากระแสดีเวอร์เวอร์ถึงขนาดต้องจัดงาน meeting กันเลยล่ะค่ะ งานนี้นะคะยังได้สองคู่ชูชื่นจากกามเทพหรรษาอย่างบอยปกรณ์และเต้ยจรินพร รวมไปถึงกามเทพออกศึกอย่างปั้นจันปรมะและคริสหอวัง งานนี้มีบรรดาแฟนคลับมาร่วมงานกันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แถมนักแสดงแต่ละคนนะคะ เขายังลงรูปใน ไอ จี ให้แฟนคลับที่ไม่ได้ไปร่วมงาน ได้ชมกันแบบฟินๆ เอ้ย เจ๊ต้องบอกเลยค่ะว่าเห็นแค่รูป เจ๊ก็ฟินฟินแทนทุกคนกันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีกิจกรรมสนุกสนานมากมายกันแล้วนะคะ ดารานักแสดงแต่ละคนเขายังน่ารักและเป็นกันเองสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เรามาต่อกันที่สองครอบครัวสุดน่ารักอย่างครอบครัวของชายชาตโยดมและวิกกี้สุนิสาค่ะ รวมไปถึงครอบครัวของหนุ่มมิกบรมวุฒิและสาวเบนซ์พรชิตาที่เมื่อวันหยุดที่ผ่านมา เขาได้ควงคุณลูกน้อยอย่างน้องตรินและน้องปริมไปเที่ยวทะเลทะเลกันค่ะ เหมาะกับช่วงซัมเมอร์สุดๆ แหมแหมแหมเจเห็นรูปใน ไอ จี ที่เขาลงกันเจต้องบอกเลยค่ะว่า happy family มากๆทั้งสองครอบครัวกันเลยล่ะค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้กระโดดลงน้ำตูมตามสนุก เรามาปิดท้ายด้วยคู่รักในวงการบันเทิงที่ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่นี้เข้ามาในสายฮาตลอดค่ะ นั่นก็คือหนุ่มแมนการินและสาวเกลเวทการนั่นเองค่ะ เรียกว่าคู่นี้นะคะ เขาขยันทำมาหากินกันสุดๆ ช่วยกันขายโน่นขายนี่ขายนั่นเสมอเลยล่ะค่ะ และล่าสุดนะคะ เจ๊เห็นว่าเขาพากันไปเที่ยวพักผ่อนกันแบบชิลๆ แถมยังไม่ลืมแชะภาพโพสต์ลงใน ไอ จี ให้แฟนคลับได้อิจฉาตาร้อนเผาๆกันด้วยล่ะค่ะอ่ะ ว่าแล้วไปชมภาพน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงประจำสัปดาห์นี้นะครับ กลับมาเจอกันทางไทยทีวีสีช่อง สาม หลังเที่ยงคืนวันเสาร์พร้อมกับติดต่อพวกเราได้ยังไงบ้างครับคุณซี
ช่องทางที่ติดต่อของพวกเรานะคะก็คือ Facebook Fanpage ของ ร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงค่ะ ขึ้นให้แล้วตังดังนี้นะคะ หนึ่งหกแปด เอช อาร์ เอส Fanpage ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากจะเรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวก็ add ไลน์สินะคะ แอดใส่แอดก่อนนะ Low Tech Low Tech ในวันนี้เพื่อ High Tech ในวันข้างหน้า
และอย่าลืมว่าถ้าคุณมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจและอยากที่จะประชาสัมพันธ์ที่นี่พร้อมที่จะเปิดรับเรื่องราวต่างๆของคุณนะครับ ส่งเข้ามาไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรและพร้อมจะนำเสนอให้กับผู้ชมถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมสนใจ ทั้งหมดนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงประจำสัปดาห์นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้า ผมและคุณซีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ